สวัสดีครับทุกคน มาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องศรีธนนชัยนะครับ วันนี้มาเที่ยวพระธาตุดอยสุเทพที่จังหวัดเชียงใหม่นะฮะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันว่า วันเสาร์ วันนี้วันเสาร์ที่อะไรพี่โดวันเสาร์ที่อะไรวะ พี่โดวันนี้วันเสาร์ที่ 18ใช่ไหม โอเควันนี้วันเสาร์ที่18มกราคม 2568 นะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าวันเสาร์นักท่องเที่ยวคนจะเยอะมากน้อยแค่ไหนนะฮะเดี๋ยวไปดูกันพระธาตุดอยสุเทพครับ นี่นะครับทุกคน บรรยากาศคึกคักเลยทีเดียวครับ คนก็เข้ามากราบสักการะพระธาตุแล้วก็มาไหว้พระขอพรกันนะฮะ ในช่วงวันเสาร์อากาศก็ค่อนข้างที่จะ เย็นนะฮะสังเกตว่าทุกคนก็จะใส่เสื้อกันหนาวกัน อยู่นะครับเพราะว่าอากาศที่จังหวัดเชียงใหม่ก็ค่อนข้างที่จะดีเลย
ลงไปไม่มีที่
ยังไง
รถมันจอดอยู่ในลานอ๋อ
ยังไงฮะ
วัดก็เข้าเหล้าก็กิน
เอ้า
มาไหว้พระทั้งกินละมุด
ทำไม
ก็เอามีกินเหรอไม่รู้เลยไอ้นอน
โอ้จะอ้วก
โอ้
นี่ไม่ให้กินเหล้าแน่ๆ
นี่ฮะ ขออนุญาตสัมภาษณ์อาจารย์กิตฮะ
แม่มึงเลย
รีวิวพระธาตุ ดอยสุเทพแบบ กระชับ
ก็เป็นพระธาตุที่สร้างมาตั้งแต่ปี 1960 นิดๆ
ครับ
โดยพระเจ้ากือนา
ครับ
ซึ่งเป็นพระเจ้าของเชียงใหม่องค์ที่ 6 ที่สถาปนาพระธาตุดอยสุเทพขึ้นมา ก็จากนั้นก็มีการบูรณะและก่อสร้างมาเรื่อยๆ ก็เป็นที่เคารพ ของคนเชียงใหม่
ไปเรื่อย
นั่นแหละครับ
โอเค
อยากจะบอกว่า
วัดก็เข้าแล้วก็กิน
เวลาทำบุญเนี่ยให้ดูสแกน QR code แล้วก็ดูว่าได้ใบลดภาษีไหม
ใช่ใช่
ถ้ามันได้ใบกำกับภาษีด้วยเนี่ยแสดงว่าเราจะไปลดหย่อนภาษีได้ในปลายปี
สแกนแล้ว ถูกต้อง
แล้วที่สำคัญคือสบายใจเพราะเงินจะเข้าวัดโดยตรง จะไม่ได้เข้าบัญชีส่วนบุคคล
ถูก <laughs> ต้องการลดหย่อนภาษี
เป็นสแกนโรงพยาบาลเนี่ยนะได้2 เท่าอยู่
วันนี้ถามเรื่องอะไรนอน
จะบอกว่าป้ายติดป้ายไปห้ามรูปคล้องแต่ว่าคล้องมันแผลบเลย
พอห้ามลูกใช่ไหม คนไทยอ่ะ
นี่
ผมบอกไปสวนสัตว์มาทุกเรื่อง
ฝรั่งเยอะด้วยนะใช่ไหม
ฝรั่งคนจีน
เออฝรั่งกับคนจีนเยอะ
เจอนี่มา
ต่างชาติเยอะนะฮะพระธาตุดอยสุเทพ
ที่สวนสัตว์กับท่าแพ ไม่สะดวกก็อยู่โรงแรมก็ได้
กล้องอะไรอ่ะ อ๋อโทรศัพท์ เราไม่ได้เดินขึ้นบันไดนะฮะเราขึ้นลิฟต์มาไม่ได้เหนื่อยมากสีหน้าทุกคนไม่ได้เงา <laughs> สีหน้าทุกคนไม่ได้เงานะฮะ เดี๋ยวคนเยอะมาก อากาศกำลังดีฮะ นี่ทุกคนคนเยอะมาก สวยมากนะฮะ พระธาตุดอยสุเทพ
เดินวนนี่แล้วเดี๋ยวค่อยไป
แบบ
คุณมากี่โมง
สวมหน้า สายมู
10 โมง ไปไหนต่อพี่
ก็เนี่ยแล้วว่าอย่างวันแล้วก็ลงไปข้างล่าง
ต้องเดินไปตรงไหน
เดินรอบ
อยากกันได้นะครับน้องร้อยบัวได้นะ
ว้าว สวยงามครับ นี่เขาที่เขาเรียกว่าพระธาตุดอยสุเทพใช่ไหม
เดินเข้าไปข้างใน
เราจะมูตรงไหนก่อน
เราต้องไหว้ไง
ตอนนี้เราได้บัวมาแล้วนะฮะ เราจะเดิน วนรอบพระธาตุสัก3 รอบ ถูกต้องไหม
เดี๋ยวไป
เราต้องวนรอบพระธาตุ3 รอบใช่ไหมฮะ
นี่
ตามสายมู
ต้อง
บทสวดสามจบเดินวนขวาสามรอบไป
ท่องคาถา ถ้าคนไทยอ่านฝั่งนี้คนฝรั่งอ่านฝั่งนี้
โอเค
ซึ่งพี่อ่านฝรั่ง
โอเคเราอ่านฝรั่ง
พี่อ่านฝรั่ง
โอเคโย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  มีบทสวดด้วยนะฮะ นี่ เดินวนพระธาตุ3 รอบเพื่อความเป็นสิริมงคลนะฮะ สวยงามมากเลยทุกคน นี่เรามาตอนเช้าๆนะฮะ อากาศไม่ร้อนมากอากาศเย็นๆ นี่
ตามธรรมเนียม
วนรอบที่3แล้ว
ท่องคาถาถ้าพี่
เขตชั้นใน คนนครพนมก็
เอาแล้วออก
นี่ฮะ รอบสุดท้ายแล้วนะฮะทุกคน เราสามรอบแล้วไงต่อ
ก็ออกแล้วไปไหว้ข้างหน้า
โอเค
เล่น สามพี่ คาถาที่ท่องเราท่องบูชาสีทิศ
โอเค สวยมากครับ นี่ครับทุกคน มีทั้งคนไทยและ ต่างชาตินะฮะ เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวที่จังหวัดเชียงใหม่ พระธาตุดอยสุเทพ รีวิวพระธาตุดอยสุเทพแบบ เร่งด่วน
สาธุเจริญพรนะลูกหลาน
โอเค
แกวิดีโอคอลกับใครวะ โทษนะคะ จ้ะโอเคค่ะ
หลังจากไหว้พระเสร็จนะฮะเราก็ <laughs> เตรียมที่จะ เดินลงแล้ว
เอาตกลงหายเหรอ
ตกลง เดินลงหรือลงลิฟต์ สรุปเราต้องเดินลงหรือว่าลงลิฟต์ ลงลิฟต์เหมือนเดิมใช่ไหม
ถ้าอยู่
เอ้า <laughs> ยังอยู่ยังอยู่
ทิ้งเองเลยใช่ไหม แล้วลิฟต์ลงไปอ่ะ
นี่ฮะ
วิดีโอคอลให้ใครอ่ะ
ไม่ได้วิดีโอคอลถ่ายคลิปนี่ไง
ถ่ายทำไม
อ้าวรีวิวพระธาตุดอยสุเทพ
จะทำ vlog เหรอ
ใช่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  เราเป็นยูทูบเบอร์หน้าใหม่ นี่ เจอเต้าด้วย นี่ครับ โอเค ต้องต่อคิวใช่ไหม นี่เราไม่เดินลงนะฮะเราลงลิฟต์ ถ้าเดินลงมันประมาณ
ไม่สูง
กี่ขั้นอ่ะบันไดกี่ขั้นอ่ะ
ประมาณ100 กว่าขั้น
โอ้
เดินลงยังได้บุญใช่ไหม
พักครับ
แต่ขึ้นเลย
เลย
ได้บุญชัวร์แต่ลงไม่ได้
พี่ผมบอกให้อย่างนั้น พอนั่งคนเดียว
ไม่มี แล้วขับไปไหนไปตลาดขับไปตลาด
แกนอนกลนด้วย
แรงนะ
แต่คันอื่นมันไม่รู้เลยดิพี่
เมื่อไหร่
ต้องสติ๊กเกอร์มันติดรถ
จะต้องติด
ระวังมือเก่า
ไม่ใช่มือใหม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 ่ดีมือเก่า
มันขาขึ้นขาลงเหรอ อ๋อฝั่งขึ้นฝั่งนู้นเอ้ยมันขึ้นสองฝั่งได้ไหม
คุยกับแม่ซื้อ
คุยกับแม่ซื้อ
ก็มันฟื้นไวว่ะ
เอา
อย่าไปเลยพัดกับพี่ปุ้มเจอมาแล้ว
พี่ฝนสวยมาก
เราไปของบสยให้เนาะ
สวย
ก็มีไม่ดีหรอกพี่ยังเหงาเลย
อย่าไปอย่าไปอย่าไป
ถึงแล้ว
แตงกวาไม่เบรกแตงกวาไม่เบรก
พัดกับพี่ปุ้มเจอมาแล้วน่ากลัวมาก
เจออะไรวะเชื่อพี่ปุ้มก่อนแผ่นดินไหวพี่ปุ้มตกใจพี่ฝนเจออะไรหรือเปล่าแผ่นดินไหวแกใจเย็น
สวัสดีพี่ ไป
ปุ้มไม่ได้เป็นอะไรพี่ต่ายหาว่าปุ้มไปคล้องเขาอีก
นี่ลงมาข้างล่างแล้วนะฮะ คนเตรียมขึ้นไปทำบุญก็เยอะเหมือนกันนะ
จริงฉันมีคลิปแกจริง
เดี๋ยวเราจะไปถ่ายทำไมตอนกลน่ะ รถแดง รถแดงในตำนานที่เชียงใหม่ดอยสุเทพ จบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้